ต้องกระบวนการนี้เท่านั้นแล้วค่ะ ต้องวิธีนี้แหละน่าจะดีที่สุด เก็บไข่ได้หลายฟองนะคะ แต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คิดว่าเราควรจะพอแล้วว่าด้วยอายุเท่านี้ค่ะ แต่แฟนก็ยังบอกว่าก็ถ้ายังมีโอกาสก็ยังอยากลองอยู่ ก็เลยโชคดีที่ได้เริ่มใหม่ทำใหม่ แล้วก็ครั้งแรกก็ติดเลย
สวัสดีครับ ผมศุภโชคครับ ชื่อเล่นโชค ก็ปีนี้อายุเข้า 38 แล้ว
สวัสดีค่ะ ยะดาวีมณีวรรณค่ะ ชื่อเล่นวันพุธค่ะ อายุ 37 ปีค่ะ จะสักประมาณ 30 ค่ะ เพราะว่าเราแต่งงานเนี่ยประมาณ 24 เราก็ปล่อยมาตลอดเลยไม่ได้คุมค่ะ แล้วรู้สึกว่า 30 เนี่ยก็นานละจาก 24 จนถึง 30 ก็เลยน่าจะเข้าข่ายมีบุตรยากแล้ว ก็เลย ลองปรึกษาคุณหมอศึกษาหลายๆที่ดูค่ะ จากที่ศึกษามาค่ะ แล้วก็ด้วยอายุ ที่มันเพิ่มขึ้นกับระยะเวลาที่เราปล่อยเนี่ย มันน่าจะต้องกระบวนการนี้เท่านั้นแล้วค่ะ ถามว่า IUI เคยไหมก็เคยมาค่ะ เคยมาสักครั้งหนึ่งมั้ง แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่เป็นผลก็ต้องวิธีนี้แหละ น่าจะดีที่สุด ต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าเราเริ่มทำจากที่อื่นก่อนด้วยสักประมาณอายุ 30 แต่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ก็ด้วยอายุ 30 มันก็มีเงื่อนไขหลายๆอย่าง อย่างเช่น ถ้าเรายังไม่ถึง 35 เนี่ย เราจะไม่สามารถตรวจโครโมโซมได้ แล้วก็จำนวนของการใส่ด้วยเช่นกัน แล้วก็การเดินทางด้วยเราอยู่ต่างจังหวัดค่ะ เวลาที่เราจะต้องเดินทางเนี่ย เราต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ ซึ่งบางทีบางรอบเนี่ยที่เราพยายามกระตุ้นไข่แล้วมันยังไม่ได้เนาะ แล้วก็หมอนัดอีกวัน2วันเนี่ย เราก็ต้องทำงานเสร็จเราก็ต้องตีรถเข้ากรุงเทพ แล้วก็ต้องวนแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเกิดความเครียดด้วย แล้วก็การลางานด้วย เรื่องหลายๆอย่าง สุขภาพจิตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ติดใส่2รอบ เก็บไข่ได้หลายฟองนะคะ แต่ว่าก็คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คิดว่าเราควรจะพอแล้วว่าด้วยอายุเท่านี้เราก็มีความสุขได้ เราก็กลับมาถามอีกครั้งว่า เรายังอยากมีลูกกันอยู่ไหมค่ะ แต่แฟนก็ยังบอกว่าก็ถ้ายังมีโอกาสก็ยังอยากลองอยู่ ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โชคดีที่เราได้ข่าว เรารู้แล้วว่าสิริเวชอ่ะมีการทำเด็กหลอดแก้วนะ มีคุณหมอด้านการเจริญพันธุ์นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้ามาปรึกษา ก็เลยโชคดีที่ได้เริ่มใหม่ทำใหม่ แล้วก็อยู่ใกล้บ้าน ทุกอย่างสะดวกไปหมด มันเหมือนประมาณว่าเมื่อเราหลายๆอย่างค่ะ เมื่อถึงเวลาที่มันใช่อ่ะ ทุกอย่างมันจะง่ายไปหมด อันนี้ไม่ว่าคุณหมอจะนัดในช่วงไหนเราสามารถพร้อมที่จะมาโรงพยาบาลตลอด ใช่ค่ะแล้วก็ทีมก็ดูแลดีมีการโทรนัดโทรแจ้งโทรบอกตลอดค่ะแล้วก็ครั้งแรกก็ติดเลย ก็คือเราเป็นคนที่ศึกษาตลอดอยู่แล้วค่ะคือไม่เคยหยุดเลยตั้งแต่เรารู้ว่าเราเนี่ยวางแผนจะมีลูกเนี่ยเราศึกษาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นที่ใกล้ไกลหรือว่าอะไรที่แบบเราพอสามารถไปถึงได้แล้วก็โชคดีตรงที่อาจจะ มีรุ่นพี่ด้วยมี Facebook ด้วยมีคลินิกคุณหมอใกล้ๆด้วยก็ได้แนะนำมาเหมือนในความโชคดีก็คือความโชคดีถึงได้บอกว่าหลายๆอย่างเมื่อมันใช่อ่ะทุกอย่างมันจะง่ายซึ่งคลินิกหมอกิ้งอะค่ะคุณหมอทิติชยะอยู่หน้าซอยบ้านแต่มันก็เลยแบบว่าอาจารย์ก็เหมือนเขียนว่าผู้มีบุตรยากคือเราอ่ะก่อนที่จะมาถึงวัย37อ่ะเราศึกษามาหมดเลยค่ะว่าแบบอ๋อคุณหมอต้องเป็นด้านเจริญพันธุ์รับการทำเด็กหลอดแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือหมอกิ้งเนี่ยก็เป็นคลินิกสำหรับผู้มีบุตรยากได้เข้าไปคุยได้แบบได้ลองปรึกษาได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็แนะนำมาแล้วก็แนะนำมาที่สิริเวช ก็เลยได้ทำนัดกัน ดีค่ะ ดีทุกอย่างดีหมดก็คือทุกอย่างเขาดำเนินการให้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการนัดคุณหมอการฉีดยาการเข้ามาตรวจเลือดสะดวกวันไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดีแล้วก็สะอาดเงียบปลอดภัยอะไรแล้วคุณหมอก็น่ารักหมอกิ้งน่ารักมาก
ก็เร็วนะถือว่าเวลาเข้ามาติดต่อก็ไม่ได้ต้องรอนานเท่าไหร่
เร็วค่ะ
ครับก็สะดวกรวดเร็วดี ก็เป็นกำลังใจให้ครับก็ผมคิดว่าถ้ายังมีเวลายังมีโอกาสแล้วก็มีที่ที่สำหรับให้คำปรึกษาเนาะไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าเรามีแรงพอที่จะไปปรึกษาเนี่ยก็มาปรึกษาก่อนผมก็เชื่อว่าเขาก็จะช่วยเราเต็มที่แหละรวมถึงที่นี่เองก็ให้คำปรึกษาได้ดีเนาะ
ด้วยความที่เราเองก็เป็นคนที่ก็มีความหวังมาตั้งแต่หลังจากแต่งงานเนาะก็ให้กำลังใจทุกอย่างเลยค่ะสมมติว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากมีแน่ๆเนี่ยก็อันดับแรกเลยเนาะเดี๋ยวปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเรามีความผิดปกติที่อะไรไหมแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าระบบภายในเป็นยังไงอันดับแรกเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเอ๊ะเรามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เกี่ยวกับฮอร์โมนไหมฮอร์โมนเพศชายเราเยอะไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจะได้แนะนำได้ถูกหลังจากแนะนำเสร็จแล้วเราค่อยกลับมาดูแลตัวเองใช่ค่ะพอครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราปล่อยสบายๆปล่อยจอยก็คือจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะทำละถ้าไม่ติดครั้งนี้เราก็มีความสุขกันสองคนเราก็เที่ยวกันสองคนได้เราก็เลยลุยกันอีกครั้งหนึ่งสุขภาพจิตดีออกกำลังกายดีนอนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดดีถ้า ความต้องการของเรายังตรงกันอยู่ระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ก็ลุยเลยค่ะที่เหลือเราก็ กลับมาดูแลตัวเอง อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้